สนุกกว่าเดิม ตลกกว่าครั้งไหนๆ พิเศษมากถึงมากที่สุด กับการเดบิวต์ในฐานะ member รายการวาไรตี้ครั้งแรก ที่ทุกคนจะต้องจดจำชายสองคนนี้
죄송, 처음에는 죄송한데 좀 내려주세요.
아, 네, 잠깐만.
좀 내려주세요.
아, 네, 잠깐만.
กับ All the Butler Season สอง การกลับมาอีกครั้งของวาไรตี้ที่สร้างแรงบันดาลใจ เติมเต็มความสุข สนุกสุดเบอร์ให้ทุกท่านด้วยคอนเซปต์ง่ายๆ คือการให้ member ทุกคนตามติดเจ้านาย ไม่ต่างกับมือขวาคนสนิทข้างกาย ที่จะคอยเรียนรู้วิชา แนวคิด และแง่มุมต่างๆ จากตัวจริงที่ประสบความสำเร็จในแต่ละด้าน โดยทุกคนที่ได้รับเชิญมา ชื่อเสียงนั้นก็ไม่ได้เล่นๆเลย จนแบบไม่คิดว่าพวกเขาจะมาปรากฏตัวในรายการนี้ อย่างในตอนที่พักจินยอง ประธานผู้ก่อตั้งค่ายเพลงชื่อดัง เจ วาย พี Entertainment เป็น episode ที่ผิดคาดสุดๆ เบื้องหน้าว่าเขาตลก เป็นกันเองกับทุกคน แต่ไลฟ์สไตล์ชีวิตของเขาทุกวันคือต้องเป๊ะ จริงจังสุดเบอร์ เป็นการเปิดเผยอีกมุมมองหนึ่งของเขา ให้ทุกคนได้เรียนรู้ถึงวิถีการใช้ชีวิต แม้จะเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กๆ ก็ควรต้องใส่ใจ โดยจุดที่ไม่เหมือนรายการไหนคือ รายการนี้มักจะมีการเพิ่มเสริมปรับเปลี่ยนเซตของ member หลัก เพื่อ refresh ความสดใหม่ เพิ่มพลังบวกที่คาดไม่ถึงอยู่เรื่อยๆ ซึ่งซีซั่นนี้กลายเป็นที่พูดถึงในไทยอย่างมาก เพราะสอง member หลักที่เข้ามาใหม่นั้น สร้างความเซอร์ไพรส์ตั้งแต่เริ่มรายการ เริ่มจากอีแดโฮแชมป์เบสบอลเจ็ดสมัย ตัวท็อปของเกาหลีกับตำนานโฮมรันเก้าเกมติด แต่ยังไม่ทันจะเจอสมาชิกครบทุกคน ก็แกงน้องเล็กโม่ใหญ่เข้าให้ ตั้งแต่เจอกันครั้งแรก
그럴게요. 그냥 어머님이 그렇게 지어주셨 는 데.
어머 님 이 뱀이 유명해요?
태국은 뱀이 이 뱀이 아니 요.
아니, 그 이 뱀이 아니고 뭐, 무슨 뱀이에요?
예, 의미가 없어. 그냥 약간 미국 그 만화 캐릭터 이름인데. 예.
아.
เอาผ่านไปไม่ถึงห้านาที คู่นี้คือน่าเอ็นดู
아니, 사장님 뭐 하나 주, 뭐 떨어져 있게 주워 왔어. 오. 죄송, 처음에는 죄송한데 좀, 좀 내려주세요.
아, 네, 잠깐만.
좀 내려주세요.
아, 네, 잠깐만.
너무 무거워.
오,
자, 옆으로.
오, 오케이.
แบมแบมgot seven ไอ้เต้าน้องของทุกคน ตัวตึงที่ตอนนี้ได้กลายเป็นความคาดหวังใหม่ให้รุ่นพี่ทุกคน
뭐 죠? No. You.
มาดูน้องแนะนำตัวพี่ๆเป็นภาษาไทยกัน
ครับผม
아, 욕심내, 욕심내.
ครับผม พี่คนนี้เขาบอกว่าเขามวยไทยเก่งนะครับ พี่คนนี้ชื่อพี่เซยองนะครับผม น่าจะเป็นอ่า leader น่าจะเป็นหัวหน้าของจิปซาผุยเช่นะครับ พี่คนนี้ชื่อพี่เอ่ออึนจีวอนนะครับผม เขาทำผมร้านเดียวกันกับผมครับ แล้วก็เจอบ่อยแต่ว่าไม่เคยคุยกันเลยครับผมวันนี้วันแรกครับ อันนี้พี่เทลนะครับผมเป็นเอ่อนักเบสบอลนะครับผม
베이스볼, 어.
ก็ฝากพี่เขาด้วยนะครับ
난 왜 짧아? 아, 길게 해줘가 짧아.
무서워. 아, 손까지 다 했어, 이거.
아, 했어?
했 어.
어.
예.
죄송해요. 저 정보 좀 부족해서.
저 정보 공유 안 됐어.
โอ้โหเนี่ยไม่ให้ทุกคนรักน้องได้ยังไงกันเล่า ซึ่งแบมแบมได้ประกาศชัดๆเลยว่าจะทำให้รายการนี้โกอินเตอร์ให้ถูกพูดถึงในวงกว้างให้ได้ ยังยังไม่พอ โดยองบอกว่าถ้ามีโอกาสพวกเราก็อยากจะไปถ่ายที่ไทยนะ เท่านั้นแหละครับเดี๋ยวเวลาที่สายเปย์อย่างแท้ true จะปรากฏตัว
뭐 해줄 수 있냐고요? 어, 숙박비? 숙박비? <laughs>
여기 다 숙박비를 내준다고?
뭐 한 다섯 명의 한 방씩 예, 들어가면 되지 않을까요?
아, 진짜로? 우리 제작진도?
그럼 한 층 정도 하면 될 거예요.
แม้จะเป็นการพูดหยอกๆกันในรายการ แต่ทำไปเล่นไปนะครับ งานเขาดาวที่น้องมาแต่ละครั้ง คือแสนดีไม่ไหว โพสต์ทวิตเตอร์เช็ค feedback ไถ่ถามอาการอากาเซ่ว่าร้อนไหม ถ้าต้องการอะไรบอกมาได้เลย น้องคนดีคนจริง ถ้ารายการมาถ่ายงานที่ไทย รับรองเจ้าบ้านคนนี้จัดพื้นที่ private ให้แน่นอน น้องพร้อมเหมาซื้อทั้งชั้นไปเลย
그럼 한 층 정도 하면 될 거예요.
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความบันเทิง ที่ปกติรายการวาไรตี้จะเน้นไปทางให้เรารู้จักกับแขกรับเชิญคนดังในเกาหลี แต่การที่ member หลักของรายการเป็นคนไทย นั่นคือสีสันแปลกใหม่ที่แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นเลย ทุกคนพยายามยิงคำถามรัวๆ ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน เพื่อที่จะได้สนิทเร็วๆบ่งบอกเลยว่าทุกคนพร้อมต้อนรับ เรียนรู้ และปรับตัวกับน้องที่เป็นคนไทยมากๆ open ประสบการณ์ใหม่ๆ แลกเปลี่ยนวิถีชีวิตระหว่าง guest ในแต่ละตอน และ mem หลักของรายการดูแล้ว smooth ลื่นไหล มุกตลกแบบไทยๆที่แบมแบมเสริมเข้ามา ก็ทำให้เราคนดูซึ่งเป็นคนไทยแท้ๆยังขำค้างกันเลยทีเดียว
어, 어디 그룹인데요? 어, 어디 그룹인데요?
아, 너무 잘 알죠. 아니, 진짜 너무 잘 알죠. 아니, 요즘에 너무 잘 나오고 핫하잖아요.
아, 그러니까 어느 그룹이냐고요?
요즘에 말씀하는 게 너무 재밌어가지고.
아니, 그룹이 어디냐고요?
갓세븐!
아,
갓세븐!
아.
알지. 육성재 다 알지. 육성재 다 알지.
에? 육성재요? 에? 육성재요? 에? 육성재요?
아니, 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 잠깐만, 잠깐만.
육성재요?
아니, 아니.
어떻게?
아, 하겠습니다. 아, 근데 저 이해해요. 아니, 저
ใครที่กำลังมองหาช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสุขจากแรงบันดาลใจที่ถาโถมเข้ามาอย่างคาดไม่ถึง และที่ขาดไม่ได้คือความตลกที่ enjoy ดูเพลินๆได้ทั้งครอบครัว The Butlers คือวาไรตี้ยืนหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสาม ที่มีโมเมนต์ฟินที่สุด แนะนำว่าไม่ควรพลาด ไม่ดูไม่ได้แล้วไหม
달려 들어와, 숨어! 숨어! 아! 달려 들어와!
아니 무슨
이게 무슨 스포츠야? 누구를 위한 스포츠입니까?
ซึ่งความสนุกได้เริ่มต้นแล้ววันนี้ สามารถดูซับไทยออนไลน์ตอนใหม่ได้ทุกวันอังคารเวลาเที่ยงคืนครึ่ง หรือคืนวันจันทร์ ดูได้แบบถูกลิขสิทธิ์ที่วิวเท่านั้น พร้อมทั้งยังอัปเดตซีรีส์และวาไรตี้ใหม่ๆ ไม่ตกเทรนด์ให้คุณฟินก่อนใครเพื่อน และหากใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กับช่อง Viu Thailand ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ